โรนัลโดย้ายออกไปแมนยูดีขึ้นเยอะเลยนะครับอือหือทางด้านของเนมันยาวิดิชครับตำนานกองหลังของแมนยูเชื่อว่าการย้ายออกไปของคริสเตียโนโรนัลโดช่วยให้เอริกเทนฮากจัดการทีมของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าพี่โดกับแมนยูแยกทางกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับหลังให้สัมภาษณ์แบบโอ้โหตะบะแตกเลยกับเพียร์สมอร์แกนนะพุ่งเป้าไปที่เอริกเทนฮากสโมสรรวมไปถึงตระกูลเกลเซอร์ครับแล้วหลังจากนั้นอีกสี่วันครับหลังจากที่บทสัมภาษณ์ตอนที่สองของโรนัลโดออกอากาศเนี่ยโรนัลโดกับแมนยูแยกทางกันเลยนะครับยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่ายแล้วก็โรนัลโดไปเซ็นสัญญากับอัลนาเซอร์ทีมจากซาอุดิอาระเบียจะบอกว่านับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยแมนยูของเทนฮากทำผลงานได้ดีขึ้นทันตาเห็นครับโดยเฉพาะการคว้าแชมป์คาราบาวครับรวมถึงตอนนี้ลุ้นแชมป์ เอฟ เอ ครับแล้วก็ลุ้นจบ top four อีกด้วยนะแล้วทางด้านของวิดิชครับได้มีโอกาสได้พูดผ่านรายการ วิฟวิไฟว์ ของริโอเฟอร์ดินานด์เขาก็บอกว่าเออผมคิดว่าสถานการณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดช่วยเอริกเทนฮากได้นะ การที่คริสเตียโนโรนัลโดพูดออกมาแบบนั้นทำให้เป็นเรื่องง่ายที่เขาจะย้ายออกจากทีมผมคิดว่าเทนฮากอดทนกับสถานการณ์นี้นะและท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้สิ่งที่เขาต้องการเพราะแมนยูเล่นเป็นทีมมากขึ้นมากกว่าช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาคือต้องบอกว่าแมนยูครับต้องการเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าคนใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้มีแฮร์รี่เคนเป็นเป้าหมายหลักแต่วิดิชเนี่ยไม่มั่นใจว่าแมนยูควรคว้ากองหน้าก่อนเป็นลำดับแรกหรือเปล่านะครับเขาบอกต่อเขาบอกว่า ถ้าคุณถามผมตรงๆนะผมจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่กองหน้าที่แมนยูควรต้องการ ผมคิดว่าผู้เล่นที่ทำให้คุณคว้าแชมป์ได้แน่นอนคือผู้เล่นที่อยู่ตรงกลางนั่นคือศูนย์หน้ามิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็เซนเตอร์แบ็กสองคน นี่คือหัวใจหลักของทีมผมคิดว่ากองหน้าเป็นคำถามที่ยากที่สุดสำหรับผมผมจะไม่ซื้อกองหน้าถ้าผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับพวกเขา เรื่องของแฮร์รี่เคนจำนวนเงินเท่าไหร่ที่คุณต้องใช้และอายุของเขาน่ะเขาเป็นกองหน้าระดับท็อปในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเขาจะยิงประตูได้มากมายแต่แน่นอนว่ายังมีตัวเลือกอื่นด้วยที่ต้องมองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เนมันยาวิดิชนะครับได้พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาที่ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดครับบอกว่าดีขึ้นเยอะเลยและทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม